ไปกันเถอะไป let's go นี่สวัสดีครับ
พี่ครับ
นี่ค่ะพี่สาว
ที่ติดตามครับ
พี่
สนใจซื้อคุกกี้โรงเรียนไหมครับเด็กนักเรียน
ดาริวไปลูกดาริวมานี่
แม่
ดาริว
สนใจซื้อคุกกี้เด็กนักเรียนหน่อยไหมคะ
ไม่แม่
เขาซื้อคุกกี้หนูหนูค่ะซื้อเขาสิลูกซื้อ
ขายเท่าไหร่ครับพี่ขายเท่าไหร่
ชิ้นละสองร้อยค่ะ
อุ้ยเอ้ามีกี่ชิ้นครับมีกี่ชิ้น
ห้าชิ้นค่ะ
มาครับพี่มามาเรียกอะไรครับ
ได้
เอ้ยครับเรียกอะไรนะ
เออเลขเจ็ดสิบค่ะ
ตามครับ
นี่ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ดูลูกหนูดิ
สี่ศูนย์แปดครับ
นั่นไง
นี่ค่ะเป็นคุกกี้รสไม้นะคะ
ขอบคุณ
แล้วคือบายบาย
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
แป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าหนูไปเตะน้อง
รอตรงนี้ปั๊บไปซื้อรถปั๊บ
นี่เหงา
เออเตอร์
ฮัลโหลด้าไปซื้อรถกับกูปะ
หน่อย
เดี๋ยว
เออ
มามีวันนี้ครับ
ด้าไปซื้อรถแป๊บนึงนะ
ครับ
รถอะไรอ่ะ
มามีทำอะไรอ่ะ
มันมีรอดหนูไงหนูไปเก็บจักรยานก่อนไหมลูก
น้ำปั่นจักรยานมาตั้งแต่ตรงนู้นเลย
หนูไปเก็บก่อนไหม
เก็บก็ได้
ครับ
จักรยานแรงเวอร์ใช่ไหมอ่ะน้ำปั่นมาเองเลยนะ
เก่งมาก
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูขี่มอไซค์
พี่เพยว่าไงมีอะไรมีอย่างพี่เพยอะไรได้ยินมั้ยนี่
ได้ยินว่า ไม่มีอะไร
เอาเอาเอา
ใครเนี่ยมาขึ้นรถหนูเฉยเลยพี่
เอาเว้ยตะวิงคิตตี้อย่าทำอย่างนี้
ตุ้ ย ใครไม่รู้ดูหน้าจัดการให้หน่อย
อันเนี้ย
ตะวิงครับ
พี่กลัว พี่กลัวพี่ไม่รู้จัก
เป็นทำไมแบบนี้ครับ
สวัสดีครับกอดกัน
ตาวิงอ่ะ
กอดกันกอดกัน
ดันดอน
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าผมเป็นพี่ของตะวิงครับ
กอดกอด
ดันดอนอะไรแบบนี้ด้วย
อะไรพี่อะไรข้าไม่รู้จัก
จริงไหม
จริงครับพี่ชาย
ก็กอครับลูก
ใช่เหรอ
แต่พี่อยู่ได้ด้วย
<laughs>
คิวครับพี่
ดันดอน
ตะวิงยิ้มเลยตะวิง
คือคุณเป็นใครครับ อันเนี้ยผมไม่รู้จักนะ อย่ามาแอบอ้าง คือดูท่าเดินก่อนว่าใช่เล่นๆซะที่ไหน
เดี๋ยวน้องดันดันให้เอว
เออ
การเรียนไหมนี่หรอ รู้ไหมในมือมันโหดมากนะ
มันคืออะไรอ่ะ
รู้ป่าวว่าแถวนี้มันเถื่อนอะ คือเส้นเนี้ย
ถ้าทำถ้าทำคนในครอบครัวแล้วจะโดนตีแบบนี้
ถนนเส้นเนี้ยค่าคุมไว้หมดแล้วอย่ามากางเว้ย
อย่าเบียดหนู
เป็นปีหนึ่งก็เท่าไหร่แล้ว
เอาพี่จะได้หลบหลังเราไงเราได้ไม่ยิงพี่
ไม่ให้หลบหลัง ถ้าหลบหลังก็มันต้องจะเดินไปเดินมาแล้วก็เดินมาเดินไปมา
จริงจริงจริง
เชื่อไหมอ่ะ
อุ้ย
เป็นคนไม่ดีต้องโดนยิงนะห้ามทำแบบนี้
เวลาแก๊งเหรอ
อย่าให้หนูต้อง โมโห
อามิ
น้องเทียนจัดการเลยน้องเทียนยิงดังปัง
ใครไม่รู้หัวขาวๆอ่ะ
ต้องดังปัง
ปังปังปัง
กลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมาแล้วลูก
ปังอะไรนะมั่งชอบผ่า
เออ
ปังระดับขาเขียวมั่ง พี่คนนี้เอาไปแบบนี้ต้องเคยเจอพี่คนนี้ด้วยนะ
คนไหนคน
ขึ้นลูกขึ้นลูก
คนหัวนี่
คนไหน
ป๊าป๊ามาแล้ว
ป๊าป๊า
ป๊าป๊ามาแล้ว
ก็จิ้มป๊าป๊า
ป๊ามาแล้ว
หนูหนู
ป๊าป๊า
ไปไปไป
ฝากฝากฝากไว้ที่พี่ยูไหมพี่เดี๋ยวกลัวกลัวเงินหมด
ไปด่านตัวนี้เหรอได้
พี่จะวิ่งขับปะ
ไม่มีขับหรอ เอาเอารถเก็บ เอารถเก็บไหม
เอารถเก็บก่อน
รู้สึกมันเกะกะมากเลยอะ
ครับอะไรอะครับกับใครเขาเป็นใครเขาอะไรอะ เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย ทำนี้แล้วมัน มันอะมันอะ ใจมันเต้นตึกๆอะ
เป็นไรครับ
ได้ยินว่าครับ แล้วก็โดนเตะรถอะตะวิง
น้องช่วยดาวเทียนดัวมา
ใจมันละลาย
กอดเสาเทียนไหมเนี่ย
กอดพวกหนูดีกว่า โอ้ย โอ้
มามี มามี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 
ว่าไงครับลูก
เขาเขาบิดแซนด์วิชปูอัดหนู
ขอบคุณที่ติดตามครับ
หนูไปตามเอาสิลูก
แล้วน้องเทียนไปไหนแล้วอ่ะ
เอาน้องเทียมไปไหนอ่ะ
เทียนอยู่นู่นไปทักทายคนที่มาขายคุกกี้อ่ะ
อย่าอย่าอย่าเอาน้องออกมาอย่าให้น้องเชื่ออย่าให้น้องเชื่อ ลูกค้าลูกค้ามานี่หน่อยมีมีอะไรมีมีอะไรคุยได้ไหม
ได้ค่ะมามี
หนูขึ้นมาหนูขึ้นมา
เดี๋ยวน้องมานะ
หนูขึ้นมาหนูขึ้นมาลูก
ก็เชียร์อามีอะเมื่อกี้พี่สาวชวนน้องไปหาทุนการศึกษาด้วยอะ
อย่าลูกหนูหนูจะทำอะไรหนูอย่าไปสนใจคุกกี้นะลูกโอเคไหม
ทำไมอ่ะ
เขาเขาจะให้ไม้หนูมาลูกอย่าเอานะคุกกี้อ่ะ
เราไม่เอาคุกกี้แต่ว่าเขาบอกให้น้องไปหาทุนการศึกษา เขาไม่ให้กินคุกกี้ไปเดี๋ยวความพู
ให้น้องหนูอย่าไปเชื่อนะลูกเดี๋ยวหนูโดนเหมือนพี่ดาริวนะลูก
อ้าวทำไมพี่ดาริวเชื่อคนได้อะ เราไม่รับของกินเปียกนะ
ขอบคุณที่ติด
ดาริวเขาเห็นสาวเขาเป็นอย่างนี้แหละลูกเขาว่ามีด้วยนะลูก
มันมีต้องหวดด้วยหวด ตี้อะ
เขาว่ามีว่ามีเป็นไบโพล่าลูกเขาต่อหน้าคนอื่น
ต้อง น้องเทียนยิง
ดาริว
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนพี่ดาริวไหนว่าจะไปเยี่ยเปรี้ยว
ว่าว่ามีด้วยว่ามีปัญญาอ่อนอ่ะ
ใช่เหรอ
เนี่ยว่ามีได้ไงไม่รู้น้องเทียนไปจัดการเลย
มี งอม
โชว์ skill เว้ย
เอ
อยู่ไหนอะคะ
อ
ดูท่าเดินเดินเอาเอาใหม่ ดูท่าเดินน้องนะมามี เป็นไงอ่ะ เรามันโคตรคนเท่อะ
มันเขี้ยวอ่ะ
มามีต้องเดินท่านี้ด้วยนะถ้าแก๊งสเตอร์อ่ะ
แก๊งสเตอร์ลูก
ใช่แก๊งสเตอร์
โนน่าเดินท่าแก๊งสเตอร์ยัง
ใช่ต้องเดินท่าแก๊งสเตอร์ให้ครบวงเลย
ต้องเดินท่าแก๊งสเตอร์ด้วยนะ
เราต้องพูดว่าโย่นี้ด้วยนะ
โย่ ลาเธอโย่
โย่
รักอาเธอร์โย่
เปะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้เหมือนแปะแปะอีกแล้ว
ขอบคุณ
ขอรักลูกนะครับโย่ดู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 พี่ชายหนูทำดู
อยากกัดแก้มเจ้า
ไหนอ่ะ
ดูเนี่ยเนี่ยเสื้อบาสเนี่ย ดูพี่ชายหนูทำ
เออไม่ เออไม่จัดการให้ไหม
ไปเรียกไปเรียกว่าเธอเธอเธอทำอะไรบอกไป
ไหนตรงไหน
ไปยิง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 
เสื้อ
เอาพี่มาเร็ว
แบบเรากินครึ่งหนึ่งแล้วเราคืน
เอามาอันหนึ่งครับเอามาอันหนึ่งครับ
หนูหนูเป็นเด็กหนู
เธอไม่รักเขาแล้วเหรอ
เอาเอามาอันหนึ่งครับเอามาอันหนึ่งครับ
เธอ
หนูเป็นเด็กหนูไม่รู้เรื่องหนูเป็นเด็ก
เธอคุยกับคนอื่นเหรอ
ใครใครครับเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยเธอไหนเนี่ย
โอ้
เธอจำเราไม่ได้เหรอ
เธอไหนครับไปจำมาจากไหนอะริมฝั่งทน
เองนะ เมื่อคืนเราให้บาทาบาย
เทียนเทียนดีๆเทียนดีๆดีๆดี
ทำไมไม่ได้เรื่องด่ามามี
ๆใครนะ
มามี มามีฟ้องแล้วนะ มาให้โดนตีอย่างนี้เลย
อะไรหนูเป็นคนโดนปิดมีต้องช่วยหนูนะเนี่ย ลูกโดนขโมยข้าว